สวัสดีครับ เช้าวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ล่ะ 23 เมษายน พ.ศ. 2564 ก็เมื่อคืนนี้ผมดูรายการรายการหนึ่งก็แล้วกันนะครับ พูดได้สุดยอดมากเลยนะครับ ในสถานการณ์ยุคโควิดขณะนี้ทำอย่างไรจะเอาตัวรอดนะครับ หนึ่ง รักษาสุขภาพให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ สำคัญสุด สอง กินอาหารที่มีประโยชน์ จะกินอะไรต้องคิดนะครับ ทุกวันนี้ เพราะว่าของทุกวันนี้ โอ้โห มีแต่ของหลอกลวงต้มตุ๋น อาหารเสริมต่างๆ โอ้โห มากมายมหาศาล ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ยุคโควิดแบบนี้นะครับ ดูกับผมสิครับ จะออกไปตัดผมยังไม่กล้า ปล่อยหนวดยาวเฟิ้ม เพราะอะไร เพราะว่าออกไปข้างนอกก็ไม่ปลอดภัยนะครับ สาม เราต้องรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้ว เราต้องกินอาหารที่มีประโยชน์แล้ว ข้อที่สาม เราต้องทำจิตใจให้สบายนะครับ ทำจิตใจให้สบาย สี่ โควิด เชื้อไวรัสโคโรนากลัวอะไรครับ กลัววิตามินซี โดยมากคนที่ติดโควิดตอนนี้นะครับ ขาดวิตามินซี เป็นเรื่องเหลือเชื่อนะครับ ต่างประเทศเขาเข้าโรงพยาบาลไปรักษา ปรากฏว่าหมอให้แค่วิตามินซีอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้ให้อะไรเลย หายได้ครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปหาซื้อวิตามินซีมากินกันนะครับ เลือกดูยี่ห้อดีๆ หน่อยนะครับ อย่าไปเลือกไอ้ประเภทหลอกลวงต้มตุ๋นชาวบ้านชาวช่อง เพราะสมัยนี้ของปลอมมีเยอะแยะ แล้วนั่นก็คือการเอาตัวรอดในยุคโควิดนะครับ เศรษฐกิจตอนนี้ถือว่าพังยับเยินไปทุกภาคส่วนนะครับ ลูกหลานที่จบงานใหม่ หรือลูกหลานที่เรียนหนังสือนะครับ แนะนำให้ลองเข้าไปใน Google เข้าไปในโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ แล้วก็ค้นหาตัวเองให้พบนะครับ เพื่ออะไร เพื่อจะได้ค้าขายออนไลน์เป็นทางรอด เพราะว่าถ้าลูกหลานไปสมัครงานในที่ต่างๆ นะครับ รับรองไม่มีใครเขารับตอนนี้นะครับ มีแต่จะไล่พนักงานออกนะครับ เพราะฉะนั้นตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ต้องรักษาสุขภาพให้ดี กินอาหารต้องให้มีประโยชน์ มีโปรตีนมากกว่าแป้งน้ำตาล สาม รักษาอารมณ์ให้ดีนะครับ สี่ หาอาหารเสริมก็คือวิตามินซีกินนะครับ ลูกหลานที่เรียนจบมาใหม่ๆ ไม่มีงานทำ อย่าไปหวังสมัครงานนะครับ ช่วยเหลือตนเองก็คือหาโซเชียลเน็ตเวิร์ก หาตัวเองให้เจอ ค้าขายออนไลน์ สวัสดีครับพี่น้อง โอ้ย โทษ มีอะไรไม่รู้ติดไปด้วย